จังหวัดสงขลา กับผมในนามการเครือข่าย และมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเทคนิคหลักสูตรพัฒนาเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรหลักสูตรดังกล่าวเป็นสมาชิกเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์กับการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทีมวิทยากรเครือข่ายทสมจังหวัดสงขลา
ก็ขอบคุณผอ.สาครนะคะอสมไม่ได้ เพราะเราเนี่ยเกิดหลังเขาเป็น ยี่สิบ ปี ที่เข้ารับการอบรมในหลักสูตร การพัฒนามาเป็นประธานในการเปิดการอบรมหลักสูตร สงขลานะคะ ซึ่งได้กรุณามาให้เกียรติมาอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบ ที่มีการบุกรุกที่มาของการบุกรุกสูง ถ้าท่านดูหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่ถ้ามองตามในหนังสือพิมพ์ เรา ก็ช่วยกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เห็นก็อีกอย่างหนึ่งพืชต่างๆที่เราเคย เคยคือไม่ลำบากนะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ตอนสองร้อยเนี่ยบุกรุกป่าแต่บ้านพังนะคะ นั่งอยู่ดีๆ นอนอยู่ว่าตึกคืนกันคุยกันในเรื่องแนวทางการขับเคลื่อนเครือข่าย น้ำมันรถ ค่าใช้จ่ายของปีห้าเจ็ดเนี่ย จะมีการให้เงินกู้ แล้วในอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยเราจะใช้เงินสักเท่าไหร่ที่เป็นการนำร่อง
ถังไขมันนะครับหรือการแยกขยะของของครัวเรือน หรือจะจากอุตสาหกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมการติดป้ายเป็นบางเป็นบางพื้นที่นะครับ จริงๆแบบไหนเข้าไปศึกษาได้ที่พสจของเรานะครับ เรามีแบบจากกรมควบคุมมลพิษให้เป็นเบื้องต้น ซึ่งมันก็ และสิ่งที่ จะต่อไปนะครับเรื่องของ